อิซุซุดราก้อนอายครับ เครื่อง3,000ปี2001นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ ระบบไฟติดครบ ทุกจุดนะครับ เลขไมล์202,000ครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติครับ กระจกคนขับนะครับ ปรับข้างได้นะครับ ปรับข้างซ้ายขวาได้ ภายในสวยนะครับ แผงประตูสวย เบาะสวยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ เบาะแคปสะอาดครับ สวย สีรอบนอกสวย 90% ครับ เดี๋ยวดูรอบคันนะครับ คันนี้ได้ไฟซีนอนด้วย ไฟตัดหมอก รอบคันสวยนะครับ มีหลังคาแคลิบอยนะครับ กระบะไลเนอร์มีครบครับ ท้ายเดิมๆนะครับ คันนี้รถได้เดิมนะครับ เดิมบางทั้งคันครับ หน้าหลังเดิมๆเลยครับ สวยๆนะครับ ให้ดูคัสซีแห้งๆนะครับ ข้างล่างแห้งๆ รถไม่มีผุครับ ใช้งานสบายเลยครับ ดราก้อนอาย รถสวยมีทรงนะครับคันนี้ ห้องเครื่องแห้งๆครับ แห้งๆเลย ภาษี67นะครับ หลังคาสวยครับ สีสวย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ รถขับมาร้อนๆเลยนะครับ ไม่อายไม่พ้นครับ ขับมาร้อนๆกันเลยนะครับ งานนิ่งๆครับ เพจเดิมนะครับสวยกิ๊บเลย แก้มเดิมเลย ฝากระโปรงเดิมๆ หาใช้ไม่ผิดหวังครับ ไม่อายไม่พ้นแน่นอนครับ ดราก้อนอายปี 2001 นะครับ คันนี้เปิดขายอยู่ที่ 119,000 นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับมีค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีสีสวย 90% นะครับ มีชุดแต่งมีโลบากันซาดนะครับ บันได มีแครี่บอย มาดูรถได้เลยครับกำแพงแสนนะครับนครปฐมครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 0659379893 นะครับสวัสดีครับ